ต่างกันไม่มากนะครับ ซึ่งก็จะสามารถแบ่งออกเป็นหลักๆ ดังนี้ 1. หมวดวิชาศึกษาทั่วไปก็คือวิชาทั่วๆไปที่ต้องปรับพื้นฐานที่มาจากระดับมัธยมนั่นเองครับ เช่นกลุ่มวิชาทางด้านภาษากลุ่มวิชามนุษยศาสตร์และสังคม กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 2. หมวดวิชาเฉพาะทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือหมวดวิชาเฉพาะที่ทางสาขาวิศวกรรมโยธาต้องเรียนนั่นเองครับ ซึ่งสามารถแบ่งเป็นหมวดวิชาย่อยๆ ดังนี้ 2.1 กลุ่มวิชาพื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือวิชาที่นักศึกษาที่เรียนวิศวกรรมศาสตร์ ทุกคนต้องเรียนส่วนใหญ่ก็จะได้เรียนคล้ายๆกันในทุกๆ สาขาวิชา แต่ก็จะมีแตกต่างกันเล็กน้อยไปตาม สาขาวิชาที่เรียนนะครับ เช่น วิชาวัสดุวิศวกรรม วิชากลศาสตร์วิศวกรรม วิชาเขียนแบบวิศวกรรม กลศาสตร์ของไหล หรือการเขียนแบบคอมพิวเตอร์สำหรับวิศวกรรมโยธา เป็นต้น 2.2 กลุ่มวิชาบังคับทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือวิชาที่มีเรียนเฉพาะสาขาวิศวกรรมโยธา ซึ่งทางมหาวิทยาลัยบังคับให้เราต้องเรียน ยกตัวอย่างเช่น วิชาการสำรวจ วิชาการวิเคราะห์โครงสร้าง วิชาสถิติสำหรับวิศวกรรมโยธา วิชาปฐพีกลศาสตร์ วิชาวิศวกรรมชลศาสตร์ วิชาอุทกวิทยา วิชาวิศวกรรมการทาง วิชาการประเมินราคาก่อสร้าง หรือวิชาการบริหารงานก่อสร้างเป็นต้น วิชาบังคับทางวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ 2.3 กลุ่มวิชาเลือกทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือวิชาเลือกที่เราสามารถเลือกเรียนได้ ตามความต้องการของเรา ตามที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้นมา ซึ่งความรู้ทางสาขาวิศวกรรมโยธานั้น สามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลากหลายสาขา ซึ่งวิชาเลือกที่เราจะเลือกเรียน ก็ต้องเลือกตามที่ตัวเรามีความสนใจ เช่น วิชาการบริหารงานวิศวกรรม